LISA แบล็คพิงค์เป็นศิลปิน K-POP คนแรกในประวัติศาสตร์ที่จะได้เข้าหอเกียรติยศ Asian Hall of Fame กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีเลยนะฮะกับ LISA วงแบล็คพิงค์อีกครั้ง เพราะนอกจากเธอจะเพิ่งฉลองครบรอบการเดบิวต์ของวงไปเมื่อวันก่อน ล่าสุดและล่าสุด LISA ก็ยังกลายเป็นศิลปิน K-POP คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่จะได้เข้าหอเกียรติยศ Asian Hall of Fame ซึ่งจะมีการมอบรางวัลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ที่ Biltmore Hotel ในลอสแอนเจลิส Asian Hall of Fame เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ โดยองค์กรโรเบิร์ตชิน ฟาวเดชั่น เพื่อยกย่องบุคคลเชื้อสายเอเชียที่ได้สร้างประโยชน์เป็นแบบอย่างเป็นผู้นำและประสบความสำเร็จบนเวทีโลก ซึ่งนอกเหนือจาก LISA แบล็คพิงค์แล้ว ปีนี้คนอื่นๆที่จะได้เข้าหอเกียรติยศ ก็มีทั้งเฟรดดี้ เมอร์คิวรีนักร้องนำวงระดับตำนานวงควีนสำหรับคนอื่นๆที่เคยเข้าหอเกียรติยศ Asian Hall of Fame มาแล้วก็จะมีพันโทหญิงลัดดาแทมมี่ ดักเวิร์ธที่เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลนะฮะ ไปดูด้านฝั่งความเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า หมดสัญญาไปเมื่อวานวันนี้ก็มีข่าวดีเลย หรือว่าราหูย้ายออกไปแล้ว <laughs> งานจัดที่ แอล เอ เดือนตุลา งานนอกอย่าเพิ่งถามฉันว่าจะไปหรือไม่ไป เชิญมาหรือยัง เอาเป็นว่างานเดือนตุลาให้ติดต่อบริษัทไหน ใครรู้วานบอกด้วย <laughs> สื่อเก่าจะลงข่าวไหม เนติเซนเก่าที่บอกว่า LISA ไม่จำเป็นสำหรับแบ็คพิงค์ถ้าออกจากแบ็คพิงค์ก็เป็นอาเซียนทั่วไป จะว่ายังไงกันนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ